สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ลุงหนวดเกษตรออนไลน์ จะพาท่านมาดู ผลของการปลูกทุเรียนต้นเล็ก ไม่ให้ตาย นะครับซึ่งต้นนี้เนี่ยเราได้มีการ ไลฟ์สดนะครับ ชี้แจงบอกกล่าวกับพี่น้องไปแล้วนะฮะ วันนี้เนี่ยอยากจะมาติดตามนะครับผมลองดูนะครับ ตัวนี้ปลูกมาทั้งหมดเก้าวันนะครับผม เก้าวัน นะครับตามที่ผมได้ชี้แจงไปเราปลูกแล้วผลเป็นไงบ้างครับ ดูครับ แตกยอดอ่อนแล้วครับ ตอนนี้กำลังจะเป็นหางแหงหางแย้อยู่นะครับ ครับ ดูนะครับ อันนี้ก็คือผลงานที่เราปลูกเมื่อวันก่อนนะครับผม อยากจะทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการปลูกทุเรียน นั้นนะฮะเราต้องตั้งเป้าหมายนะฮะจุดประสงค์ของเราก็คือ ต้องไม่ตายครับ ปลูกอย่างไรต้องไม่ตายนะครับถ้าปลูกแล้วตายจะเสียหายเยอะครับผมหนึ่ง เสียค่าใช้จ่ายในการซื้อ สองเสียเวลาครับ สามเสียแรงงานนะครับเปล่าๆเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราปลูกทุเรียนจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องตั้งเป้าหมายไว้ไม่ให้ตายครับ การจะปลูกทุเรียนไม่ให้ตายนั้นนะฮะก็ ไม่ง่ายนะครับแต่ก็ไม่ยากเกินไปครับพี่น้องครับ สิ่งแรกเลยก็คือหนึ่งเราต้องเลือกต้นพันธุ์ที่มีคุณภาพนะครับหนึ่งก็คือต้น ใบจะต้องไม่มีโรคนะครับ ใบต้องมีโรคสอง ต้องเป็นต้นใหม่นะครับโคนต้นใหญ่ ไม่ใช่ว่าปลูกมาสามปีสี่ปีแล้วก็ขายไม่ได้แล้วก็เอามาขายให้เราไม่ใช่นะครับ นี่คือ นี่คือการเลือกต้นพันธุ์นะครับผมสองคือการเตรียมดินครับ การเตรียมดินเนี่ยถ้าเกิดเป็นที่ลุ่มนะครับ ก็ควรที่จะยกโคกขึ้นมานะครับโคกเป็นโคกซาลาเปาโคกอาจารย์คว่ำหรือโคกอะไรก็ได้ยกขึ้นมานะฮะประมาณ ห้าสิบเซน นะความกว้างก็ประมาณสามเมตรนะครับของผมทำสามเมตรครับ ตอนปลูกครับผมจะทวนอีกครั้งหนึ่งครับเราตัดก้นถุงนะครับ ตัดก้นถุงออกแล้วเขี่ยดินที่เป็นก้นถุงซึ่งดินที่เป็นก้นถุงเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ได้มีการระบายน้ำระบายอากาศนะครับเพราะเขาเจาะรูในเจาะอยู่จะสูงขึ้นไปประมาณสักเซนกว่าๆนะครับตัดออกเลยครับดินช่วงนั้นแล้วตรวจสอบดูดีครับว่ามีรากเน่า รากดำรากขดไหม ถ้ามีรากเน่ารากดำรากขดให้ตัดออกครับ ประเด็นต่อมาก็คือในเรื่องของการเตรียมดินยกโคกแล้วนะครับ ผมเองจะใช้ ปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอกซึ่งหมักเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมาคลุกเคล้ากับ ต้นหมักไว้ อย่างน้อยสองอาทิตย์นะครับคลุกเคล้าสองอาทิตย์แล้วจากนั้นเราถึงจะมาขุด หลุมปลูก การขุดหลุมปลูกนะฮะขอให้ขุดเท่ากับ ถุงนะครับเท่ากับถุงไม่ให้ลึกไม่ให้กว้างเกินไปนะครับให้ใส่ให้พอดีพอดีนะครับ กว้างนี่อาจจะให้เท่ากับ สามารถดินสามารถที่จะเข้าไปได้ง่ายๆนะครับความลึกเนี่ยปากถุง จะต้องเท่ากับดินที่เราจะต้อง ไม่กบหรือกบอาจจะกบได้เล็กน้อยนะครับ และจากนั้นตัดสูงเสร็จแล้วเอาไปตั้งนะครับเออโทษทีครับก่อนที่จะเอาถุงลงเอาต้นลงนะครับ ผมจะใช้ไตรโคโดมาไตรโคโดมาผสมกับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ หนึ่งลิตรต่อน้ำยี่สิบลิตรราดลงไปเลยครับ ทั้ง ปากหลุมและในหลุมนะครับ จากนั้นก็เอา ต้นกล้าทุเรียนลงไปครับก็ลงไปแล้วเนี่ยให้กบ ให้กบ แล้วก็ค่อยๆดึงถุงเมื่อกี้ผมไม่ได้ปาดตัดถุงออกนะครับเราปาดแต่ข้างล่างขึ้นแล้วก็จากนั้นตัด ดึงค่อยๆดึงขึ้นมาแล้วก็กบให้มิดนะครับกบให้มิด นี่แหละครับ แล้วจากนั้นก็ลดน้ำให้ชุ่มนะครับลดน้ำให้ชุ่ม นะ ลองดูนะครับของผม สิ่งอีกสิ่งหนึ่งคือสำคัญนะครับก็คือ หลักครับ นะครับหลักต้องปักให้แน่นและจะต้องมียามีที่รัด มัดไว้นะครับเป็นเชือกกล้วยก็ดีเชือกอะไรก็ดีครับไม่จำเป็นต้อง เป็นอะไรแต่เขาลองค่อยมาตรวจสอบนะครับถ้าเกิดเป็นเชือกฟางหรือเป็นเชือกไนล่อนหรืออะไรก็แล้วแต่นะมัดไว้เราจะต้อง คอยมาดูแกะนะครับถ้าไม่แกะออกเนี่ยมันก็จะรัดต้นทุเรียนเรานะครับ อีกประการหนึ่งก็คือ พรางแสงครับ พรางแสงผมว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ถ้าหากว่าเราไม่พรางแสงนะครับ ต้นทุเรียนของเราก็จะเจอแดดแบบจังๆเต็มๆนะครับในช่วงบ่าย บ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่ายสามนะครับบ่ายสี่ก็โอเคก็ก็ถือว่าดีละ บ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่ายสามนี่แรงมากแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราพรางแสงไว้นะครับก็ทำให้ ดิน ต้นใบนะครับมันก็ไม่ได้รับแสงแดดโดยตรงนะครับก็ทำให้ ทำให้ต้นของเรานะอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็ไม่รับ ความร้อนมากเกินไปครับพี่น้องครับ เพราะงั้นการที่จะปลูกทุเรียนนะฮะไม่ให้ตายนั้นนะฮะเราปลูกได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมครับฟาง หรือ หญ้าที่คุมมันนะครับเราอย่าคุมแต่ที่โคนต้นนะครับห้ามโคน ไปที่โคนต้นให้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 ห่างๆไว้นะครับ ประมาณฝ่ามือนึงนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อกลัวที่จะลำต้น จะเป็นเชื้อราครับ ปลูกเสร็จครับวันสองวันหรือวันแรกเลยก็ได้ครับเรา สามารถฉีด พ่นยาฆ่าแมลงและยากันเชื้อราได้เลยนะครับผมไม่มีข้อจำกัดนะครับแต่อย่าใส่แรงเกินไปนะครับเราป้องกัน นะครับเราจะป้องกันรักษายอดนะครับถ้ายอดโผล่มาป๊อบนะครับ มันก็จะ ก็จะทำให้ หญ้า ยอดนะครับแตกใบได้อย่าง สมบูรณ์แบบนะครับลองดูดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ดูดีครับโทษทีนะครับผมปลูกเป็นแถวโน่นเลยครับเห็นไหมครับ นะครับตามร่องสวนลำไยครับผมพอลำไยก็ราคาก็แย่ครับ นะครับ แล้วผมเดินซับเดินน้ำครับ ท่อน้ำเนี้ยเป็นท่อที่ผมเดิน เพื่อจะลดน้ำลำไยอยู่แล้วครับเป็นท่อเมนนะครับตรงนี้เป็นหนึ่งนิ้วนะครับ แล้วผมก็ต่อเข้านะครับลองมาดูต้นนี้นะครับ เนี่ยครับ มาดูต้นนี้ดูสิครับแตกไหม ก็แตกเหมือนกันนะครับไม่ใช่มีต้นเดียวนะครับก็แตกนะครับแล้วผมก็ทำนะฮะ สปริงเกอร์ นะครับแล้วเปิดน้ำลดทุกวันครับถ้าฝนไม่ตกนะ ถ้าฝนตกเราก็เว้นเว้นไว้นะครับผม เนี่ยครับ เพื่อนๆครับ ลุงหนวดเกษตรออนไลน์ นะครับ จะเพิ่มเติมความรู้ให้กับท่าน อยู่เสมอๆติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งกดสับตะไคร้เพื่อที่จะ ให้ ไม่พลาดในการติดตามชมลุงหนวดเกษตรออนไลน์เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ